ก็มาสวัสดีครับ เนี่ยมาเปิดแบ่งนะครับแพ็คคู่นะครับ ตัวผู้ตัวนี้เป็นหลานเจ้ามหานครนะครับ ส่วนตัวเมียเป็นหลานเจ้าไม้ขีดไฟนะครับ คู่นี้สวยนะครับ คู่นี้ก็นำไปผสมได้นะครับผมนำไปผสมได้เลยนะครับ ตัวผู้เป็นมหานครเสือดำ VIP นะครับสายแม่จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวโดโกโก้ปีใหม่ทายุมินะครับ <coughs> ส่วนตัวเมียก็พร้อมผสมนะ ตัวเมียจะเป็น ไม้ขีดไฟเสือดำสังเวียนแตกนะฮะสายแม่จะเป็นบิ๊กกัปมหานครนะครับ ก็พร้อมผสม คู่นี้ผมจะเปิดไว้ 4,000 รวมส่งนะครับ 4,000 รวมส่งให้นะครับพิเศษนะครับ 4,000 รวมส่งให้ ตัวผู้ 6 เดือนแล้วนะครับ 4,000 รวมส่งนะฮะเบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับผม สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 4,000 รวมส่งให้นะครับผม มาฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ